ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนนะคะ มาดูโจทย์ข้อนี้นะคะแก้วมีส้ม20ผล แบ่งให้เพื่อนเศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ แก้วแบ่งส้มให้เพื่อนกี่ผล ทีนี้เนี่ยนะคะเราอาจจะไม่เห็นภาพเมื่อเราไม่เห็นภาพเราก็ต้องวาดภาพนะคะวาดภาพทีนี้เนี่ยเราจะวาดส้ม20ผล ก็ได้ แต่ว่าเราแบ่งให้เพื่อนเศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันคือกี่ผลใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราวาดส้มเป็นผลเนี่ยเราอาจจะมองยากนิดนึงให้นักเรียนลองนะคะ วาดเป็นแท่ง สมมุติเนี่ยส้ม20ผล มีอยู่1แท่ง แล้วนักเรียนนะคะลองใช้ความรู้เดิมที่มีอยู่ เศษ2ส่วน5ก็คือนะคะต้องแบ่งออกเป็น5ส่วนเท่าๆกันนักเรียนก็แบ่ง5ส่วนต้องเท่ากันนะ ให้เพื่อนไปเศษ2ส่วน5ก็แปลว่า ใช้ไปกี่ส่วนนะคะใช้ไป2ส่วน นักเรียนก็ระบายสี2ส่วน แลเงาก็ได้ นักเรียนก็จะได้ว่าทั้งหมดเนี่ยส้มเนี่ย20ผล แบ่งเพื่อนไป เศษ2ส่วน5นะคะเหลืออยู่3ส่วนก็จริงแต่อยากรู้ว่า3ส่วนนี้เป็นกี่ผล นะคะเราจะทำยังไงนักเรียนลองดูค่ะแก้วมีส้ม20ผลแบ่งไปเศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ นะคะ สังเกตดูตรงนี้ ความรู้เดิมของเรามีนะคะความรู้เดิมของเรามี ข้อนี้นะคะ พอเขียนรูปอย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะรู้ว่าเวลาเราเอาออกไปเนี่ยเราออกไป2ส่วนอยากรู้ว่าที่เหลือเนี่ยเท่าไหร่นะคะข้อนี้นักเรียนลองมาเขียนโจทย์กำหนดก่อนค่ะ โจทย์กำหนดของเราก็คือแก้วมีส้ม20ผลแบ่งให้เพื่อนเศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ต่อไปโจทย์ถามค่ะ โจทย์ถามก็คือแก้วแบ่งส้มให้เพื่อนกี่ผลนะคะทีนี้วิธีการทำนะคะประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะจากภาพที่กำหนดให้เราจะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะของการคูณนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราจะได้เศษ2ส่วน5คูณ20ทำไมในโจทย์เนี่ยมันเอา20ขึ้นก่อน แล้วก็เศษ2ส่วน5ตามมาทีหลังแต่ประโยคสัญลักษณ์ที่ครูเขียนเศษ2ส่วน5คูณกับ20นะคะเนื่องมาจากตรงนี้ค่ะเศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ส้มที่มีอยู่คือ20ผลดังนั้นเวลาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เราจะเอาเศษ2ส่วน5ขึ้นก่อนนะคะ คำว่าของนะคะก็จะแทนด้วยเครื่องหมายคูณส้มที่มีอยู่ก็คือ20ผล ทำได้เลยค่ะวิธีการทำของเรานะคะเขียนลงมาเศษ2ส่วน5คูณด้วย20จำได้ไหมคะ20ไม่มีส่วนให้ใส่ส่วนเป็น1นะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะจับคู่แล้วใช้วิธีการตัดนะดูค่ะ2กับ1 1เนี่ยเราไม่ใช้ดังนั้นเราให้มาดู5นะคะ5กับ20 5กับ20ใช้แม่5ตัดได้ก็5 1 5 5 4 20เสร็จแล้วที่เหลือนะคะให้เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เศษจะเหลือ2คูณด้วย4ส่วนจะเหลือด้วย1คูณ1 2คูณ4นะคะเท่ากับ8ส่วน1คูณ1นะคะก็คือส่วนเป็น1แต่ส่วนเป็น1เรามักจะไม่เขียนนะคะดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบเลยว่า8ผล นักเรียนมาสรุปคำตอบ เวลาสรุปคำตอบนะคะเอาสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนนะคะโจทย์ถามว่าแก้วแบ่งส้มให้เพื่อนกี่ผลนักเรียนก็สรุปว่าแก้วแบ่งส้ม ให้เพื่อน8ผล เสร็จเรียบร้อยนะคะทีนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนักเรียนอาจจะสงสัยว่าครูขาในแบบฝึกหัดเนี่ยมันมีช่องที่บอกว่าวิธีคิดด้วยตรงวิธีคิดเนี่ยให้เขียนอะไรนะคะตรงวิธีคิดเนี่ยให้นักเรียนวาดรูปนี้ลงไปนะคะตรงวิธีคิดนะแล้วตรงเส้นบรรทัดนะคะนักเรียนจะเริ่มเขียนที่คำว่าโจทย์กำหนดนะคะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงสรุปคำตอบ นะ วันนี้แค่นี้ค่ะ